สนับสนุนโดยเมอร์ซอสลิขสิทธิ์ของ Discovery Hashtag Mindblown
ดวงอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวมฤตยู ดาวไททัน เนปจูน ดาวพุธ ผมรู้จักทุกดวงเลย ไปตามหากันเถอะ โอ้ผมต้องใช้กล้องส่องทางไกล เจ๋ง โอเค แวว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 ปิชฮ่าฮ่า นี่วลาอย่านะ ฮ่าฮ่า นี่วลาอย่ากวนสิลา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 ฮึม ฮ่าฮ่า
ลาลาลา
แม่ครับแม่
โอ้เกิดอะไรขึ้นหรอนิกกี้
ผมหาดาวเคราะห์ไม่เจอเลย
ดาวเคราะห์เหรอฮะไม่ต้องห่วงนิกกี้
ว้าว
เครื่องฉายท้องฟ้าจำลอง ว้าวดูสินิกกี้เจ๋งไปเลย
หืม
ไม่นะไม่ <laughs> ไปลองใช้กันเถอะ
ครับ
ดูสิเด็กๆพร้อมหรือยัง
ว้า ว
โอ้
ว้าว โอ้นั่นคือโลก อา ดวงอาทิตย์
นี่คือดวงจันทร์
วับวับวับ ฮ่าฮ่านั่นหอยทาก
โอ้
นั่นทางช้างเผือก
เนบิวลาอยากเห็นดาวกันไหม
อยากครับ
ครับโอเค
ว้าวมาจัดปาร์ตี้กันเถอะ
ชอบไหมจ๊ะชอบครับเยี่ยมงั้นแม่ให้นิกกี้เลย
ชอบครับ ทีนี้นายก็ได้เรียนเกี่ยวกับกาแล็กซี่แล้วขอบคุณครับแม่
ไม่เป็นไรจ้ะลูกรัก
ไปเลยไป เกิดอะไรขึ้น อุ๊ย แม่ครับแม่ รถของผมขับไม่ได้
เครื่องยนต์อาจจะพังหรือเปล่า
แล้วเครื่องยนต์ทำงานยังไงล่ะครับ
โอ้ไม่ต้องห่วงวลาเดี๋ยวแม่โชว์ให้ดูเทดา
ว้าว
มันคือชุดโมเดลเครื่องยนต์จาก Discovery Hashtag Mindblown
มาเปิดกันเถอะครับ
ได้เลยว้า
ว้าวว้าวมีมากกว่าร้อยชิ้นส่วนแน่มาต่อกันเถอะได
ว ได้
้
โอเคอันนี้ล็อกให้เข้าที่ เสร็จไปแล้วหนึ่งส่วนล็อกให้เข้าที่แล้วก็
เจ๋ง อันนี้
เติมอันนี้ไปข้างบน ว้าว ทีนี้ลูกต้องใส่อันนี้ไป เราทำได้แล้วเย้
ว้าวว้าว
ดูสิ
เราสร้างเครื่องยนต์นี้ขึ้นมา
แต่ลองใช้ก่อน มันต้องใช้งานได้นะ
ใส่ไว้ตรงนี้
ว้าวใช้งานได้ล่ะ
ว้าว
เย้ ทีนี้ลูกก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าเครื่องยนต์ทำงานยังไง ตอนนี้ลูกสามารถซ่อมรถได้เองแล้วนะ
ครับ
เย้
โอ้เย้ ว้าวได้ผลจริงด้วย
บ๊ายบาย โอ้ สวัสดี วันนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่า
อา อะไร หยุด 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 แม่มีชุดต่อของเล่นมาให้ล่ะ
เย้เย้
อันนี้ของลูกและก็ของลูก ชุดต่อของเล่นหุ่นยนต์โซล่า ลูกสามารถสร้างหุ่นยนต์ได้มากถึง สิบสอง แบบเชียวนะ
เจ๋งไปเลย เย้
ลูกสามารถสร้างหุ่นยนต์ของตัวเองได้เลย อยากได้หุ่นยนต์แบบไหนกันล่ะ
ผมอยากได้ Buggy Bot ผมขอเลือก Zombie Bot
มาเริ่มกันเลย หุ่นยนต์ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ทำให้ไม่จำเป็นต้องใส่แบตเตอรี่เลย เพียงแค่ทำแบบนี้
ฮะผมทำได้
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป แม่ครับ ผมทำได้ว้าว
แล้วมันคือ Buggy Bot ของผม
ว้าว มันใช้งานได้ไหม
ไม่ครับ
เราต้องใช้แผงโซลาร์เซลล์ ไปหาแสงอาทิตย์กัน ไปกันเด็กๆ
หุ่นยนต์ของผมดีกว่าไม่ของผมดีกว่า
มาดูกันว่าของใครเร็วกว่าเร็วเข้าเร็วเข้า
เร็วเข้าเร็วเข้า เร็วเข้าเร็วเข้า
เร็วเข้าเร็วเข้าทีนี้ก็ใช้ได้แล้ว
เร็วเข้าเร็วเข้า ผมคือผู้ชนะ
แม่ครับ มาทำให้หุ่นยนต์ของผมกลายเป็นเรือกันเถอะ เป็นความคิดที่ดีนะ
ว้าว
แม่ครับ เรือเสร็จแล้ว เยี่ยมเลย ไปลองใช้กัน
เย
โอ้
้
โอ้ มันลอยน้ำได้จริงด้วย
มันใช้งานได
มันใช้งานได้
้
ขอมือหน่อย เย้ สนับสนุนโดยเมอร์ซอสลิขสิทธิ์ของ Discovery Mindblown